พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 22 มีนาคม สัปดาห์ที่ 2 เทศกาลมหาพรต บทอ่าน จากหนังสือประกาศกมีคาบทที่ 7 ข้อ 14 ถึง 15 และข้อ 18 ถึง 20 ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดทรงใช้ไม้ขอของผู้เลี้ยงแกะเลี้ยงดูประชากร คือฝูงแพะแกะที่เป็นมรดกของพระองค์ ซึ่งอาศัยโดดเดี่ยวอยู่ในป่า ที่มีแผ่นดินอุดมสมบูรณ์อยู่โดยรอบ โปรดทรงให้เขาหากินอยู่ในแคว้นบาชานและกิเลอาดเหมือนในสมัยก่อน โปรดทรงแสดงปาฏิหาริย์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เหมือนในสมัยที่ทรงนำข้าพเจ้าทั้งหลายออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ เทพเจ้าใดเล่าเป็นเหมือนพระองค์ ผู้ทรงให้อภัยความผิดและทรงมองข้ามการล่วงละเมิดแก่ผู้ที่เหลืออยู่เป็นมรดกของพระองค์ พระองค์ไม่ทรงรักษาพระพิโรธไว้ตลอดไป แต่พอพระทัยแสดงความรักมั่นคง ขอพระองค์ทรงพระเมตตาต่อข้าพเจ้าทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง โปรดทรงเหยียบย่ำความผิดของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์จะทรงเหวี่ยงบาปของข้าพเจ้าทั้งหลายลงไปในทะเลลึก พระองค์จะทรงแสดงความซื่อสัตย์แก่ยาโคบ ทรงแสดงความรักมั่นคงแก่อับราฮัม ดังที่เคยทรงปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลายตั้งแต่นานมาแล้ว บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ 15 ข้อ 1 ถึง 3 และข้อ 11 ถึง 32 เวลานั้น บรรดาคนเก็บภาษีและคนบาปเข้ามาใกล้เพื่อฟังพระเยซูเจ้า ชาวฟาริสีและธรรมจารย์ต่างบ่นว่า คนนี้ต้อนรับคนบาปและกินอาหารร่วมกับเขา พระองค์จึงตรัสเรื่องอุปมานี้ให้เขาฟัง ชายผู้หนึ่งมีบุตรสองคน บุตรคนเล็กพูดกับบิดาว่า พ่อครับ โปรดให้ทรัพย์สมบัติส่วนที่เป็นมรดกแก่ลูกเถิด บิดาก็แบ่งทรัพย์สมบัติให้แก่ลูกทั้งสองคน ต่อมาไม่นาน บุตรคนเล็กรวบรวมทุกสิ่งที่มี แล้วเดินทางไปยังประเทศห่างไกล ที่นั่นเขาประพฤติเสเพล ผลาญเงินทองจนหมดสิ้น เมื่อเขาหมดตัวก็เกิดกันดารอาหารอย่างหนักทั่วแถบนั้น และเขาเริ่มขัดสน จึงไปรับจ้างอยู่กับชาวเมืองคนหนึ่ง คนนั้นใช้เขาไปเลี้ยงหมูในทุ่งนา เขาอยากกินฝักถั่วที่หมูกินเพื่อระงับความหิว แต่ไม่มีใครให้ เขาจึงรู้สำนึกและคิดว่า คนรับใช้ของพ่อฉันมีอาหารกินอุดมสมบูรณ์ ส่วนฉันอยู่ที่นี่หิวจะตายอยู่แล้ว ฉันจะกลับไปหาพ่อพูดกับพ่อว่า พ่อครับ ลูกทำบาปผิดต่อสวรรค์และต่อพ่อ ลูกไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีก โปรดนับว่าลูกเป็นผู้รับใช้คนหนึ่งของพ่อเธอ เขาก็กลับไปหาบิดา ขณะที่เขายังอยู่ไกล บิดามองเห็นเขารู้สึกสงสาร จึงวิ่งไปสวมกอดและจูบเขา บุตรจึงพูดกับบิดาว่า พ่อครับ ลูกทำบาปผิดต่อสวรรค์และต่อพ่อ ลูกไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีก แต่บิดาพูดกับผู้รับใช้ว่า เร็วเข้า จงไปนำเสื้อสวยที่สุดมาสวมให้ลูกเรา นำแหวนมาสวมนิ้ว นำรองเท้ามาใส่ให้ จงนำลูกวัวที่ขุนอ้วนแล้วไปฆ่า แล้วกินเลี้ยงฉลองกันเถิด เพราะลูกของเราผู้นี้ตายไปแล้วกลับมีชีวิตอีก หายไปแล้วได้พบกันอีก แล้วการฉลองก็เริ่มขึ้น ส่วนบุตรคนโตอยู่ในทุ่งนา เมื่อกลับมาใกล้บ้าน ได้ยินเสียงดนตรีและการร้องรำ จึงเรียกผู้รับใช้คนหนึ่งมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้รับใช้บอกเขาว่า น้องชายของท่านกลับมาแล้ว บิดาสั่งให้ฆ่าลูกวัวที่ขุนอ้วนแล้ว เพราะเขาได้ลูกกลับคืนมาอย่างปลอดภัย บุตรคนโตรู้สึกโกรธไม่ยอมเข้าไปในบ้าน บิดาจึงออกมาขอร้องให้เข้าไป แต่เขาตอบบิดาว่า ลูกรับใช้พ่อมานานหลายปีแล้ว ไม่เคยฝ่าฝืนคำสั่งของพ่อเลย พ่อก็ไม่เคยให้ลูกแพะแม้แต่ตัวเดียวแก่ลูกเพื่อเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆ แต่พอลูกคนนี้ของพ่อกลับมา เขาคบหญิงเสเพล ผลาญทรัพย์สมบัติของพ่อจนหมด พ่อยังฆ่าลูกวัวที่ขุนอ้วนแล้วให้เขาด้วย บิดาพูดว่า ลูกเอ๋ย ลูกอยู่กับพ่อเสมอมา ทุกสิ่งที่พ่อมีก็เป็นของลูก แต่จำเป็นต้องเลี้ยงฉลองและชื่นชมยินดี เพราะน้องชายคนนี้ของลูกตายไปแล้วกลับมีชีวิตอีก หายไปแล้วได้พบกันอีก
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ พระวรสารตามความบอกเล่าของนบุลูกาในบทที่ 15 ที่เราอ่านกันในวันนี้มีเรื่องเล่าอยู่3เรื่อง คือเรื่องแกะหาย เหรียญหายและคนหาย หรือที่เรามักเรียกกันว่าเรื่องลูกล้างผลาญนั่นแหละครับ สาเหตุที่พระเยซูเจ้าต้องเล่าเรื่องเปรียบเทียบทั้ง3เรื่องนี้ก็เพราะว่า ชาวฟาริสีและธรรมจารย์ต่างบ่นว่า คนนี้ต้อนรับคนบาปและกินอาหารร่วมกับเขา ทั้ง3เรื่องมีโครงสร้างเหมือนกันคือมีของหายมีการค้นหาพบแล้วมีการเฉลิมฉลอง ในการเล่าเรื่องทั้ง3เรื่องพระเยซูเจ้าทรงต้องการบอกชาวฟาริสี และธรรมจารย์ให้ทราบว่า พระบิดาเจ้าสวรรค์ได้ส่งพระองค์มาในโลกเพื่อช่วยคนที่สังคมถือว่าเป็นคนบาปให้ได้รับความรอดพ้น เมืองสวรรค์มีความชื่นชมยินดีที่คนบาปคนหนึ่งกลับใจ ยิ่งกว่านั้นมีข้อน่าสังเกตที่ว่าเมื่อสัตว์หายเหรียญหายเจ้าของจะออกตามหา หรือกวาดบ้านหาแต่ในกรณีของลูกที่หายไปพ่อไม่ออกตามหาแต่คอยอยู่ที่บ้าน สัตว์สิ่งของกลับมาหาเจ้าของเองไม่ได้ ส่วนคนมีเสรีภาพมีปัญญามีการตัดสินใจ เขาต้องเดินกลับมาเอง แต่ที่บ้านมีอ้อมกอดของพ่อรออยู่ หากเขาไม่กลับก็ไม่ได้รับการสวมกอดของพ่อ ตรงนี้เราเห็นการกระทำขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเคารพเสรีภาพของมนุษย์ เมื่อพระองค์ทรงสร้างเขาให้มีปัญญาและน้ำใจในการตัดสินใจแล้ว พระองค์ทรงเคารพเสรีภาพของเขา ไม่บังคับให้เขาต้องมาทำตามพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ทรงรอให้เขาตัดสินใจเอง องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงกล้าเสี่ยงกับมนุษย์ยอมปล่อยให้มนุษย์เดินไปตามเส้นทางของตนเอง แม้ทรงทราบว่าปลายทางนั้นอาจนำหายนะมาให้เขาก็ตาม แต่พระองค์ทรงส่งสัญญาณเตือนเป็นระยะ โดยทางพระวาจา โดยทางบรรดาประกาศก โดยทางพระศาสนจักร โดยทางศาสนาบริกรของพระองค์ ขึ้นอยู่กับมนุษย์ว่าเขาจะฟังเสียงของพระองค์หรือไม่ น้ำใจอิสระบางทีก็น่ากลัวนะครับท่านผู้ฟังอาจจะทำให้คนพินาศได้ หากเขามั่นใจในตนเองเกินไปจนไม่ต้องการองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกต่อไป เล่มแปร่นที่วาดรูปลูกล้างผลาญได้วาดภาพบิดาเอามือโอบกอดลูกคนเล็กที่เข้ามาซบอยู่ที่หน้าอก เขาวาดมือของพ่อที่โอบกอดมือหนึ่งเป็นของผู้ชายอีกมือหนึ่งเป็นของผู้หญิง มือของผู้ชายมีไว้เพื่อลงโทษมือของผู้หญิงมีไว้เพื่อลูบไล้ ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งทรงลงโทษและปลอบโยนให้ความบรรเทาใจในเวลาเดียวกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นเช่นนี้แหละ พระวาจาของพระองค์ในวันนี้นอกจากจะเตือนคนที่เหินห่างจากพระให้หันกลับมาหาพระเป็นเจ้าแล้ว ยังเตือนบุคคลที่คิดว่าอยู่ในศีลในพรของพระที่ซื่อสัตย์ต่อการปฏิบัติตามกฎบัญญัติให้มีเมตตามากๆเพื่อว่าบุคคลที่อยากกลับใจจะได้มีโอกาสคืนดีกับพระองค์ แต่สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องการพระพรจากองค์พระจิตเจ้าซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตของเราจริงๆเพื่อให้มีความรักและความเมตตาต่อผู้อื่น ขอพระวาจาทรงชีวิตเป็นแรงบันดาลใจให้เราเจริญชีวิตตามที่พระเยซูเจ้าต้องการให้เราเป็น เพื่อเราจะได้สามารถเป็นประจักษ์พยานและเป็นเครื่องหมายของความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าในโลกให้กับบุคคลที่ต้องการความรักความเมตตาของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน